วันนี้เราพาน้องๆมากินนีโอหน้าปูอัดและชีสราคา 39 บาทที่เซเว่นนะครับผมเนี่ยน้องๆเดี๋ยว น่ากินมากๆเลยเอากินเลย
นีโอหน้าปูอัดและชีสอร่อยมากๆเลยเพื่อนๆลองไปหาซื้อกินกันดูนะ